อ่า รับอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่เอาแล้วจ้ะ โอเคค่ะ มีอะไรเรียกหนูได้นะคะ เฮ้ยเป็นความรักอะ นี่มันก็บ่ายโมงแล้วว่า ฉันโทรไปกี่สายเขาก็ไม่รับ เขาอยู่ไหนเนี่ย ฉันอุตส่าห์แบบ เฮ้ย ลาครึ่งวันเพราะเธอคนเดียว รู้ไหม เอ๊ะแต่นี่มันคาเฟ่อะไรอะ สวยจัง น่าจะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่แน่เลย น่านั่งชะมะอัดเออเออเออนั่นมันเหมือนแฟนฉันเลยนี่ เอ๊ะไม่ใช่หรอกมั้ง เพราะว่าเขาตัดผมทรงนี้เขาบอกฉันมา
แต่
แต่